สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วารุณี พาทุกคนมาดูวิธีการ อุ่นข้าวเหนียวเนาะข้าวเหนียวที่เรานึ่งไว้แต่เช้าละ เสร็จแล้วตอนเย็นมาก็ จะมาทำการ อุ่น อุ่นข้าวเหนียว การอุ่นข้าวเหนียวเราก็เอาข้าวเหนียวมา ที่อันที่เรานึ่งไว้มาก็มาบี้เป็นก้อนบี้ บี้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 ออกให้มัน กระจายออกเนาะมันจะได้ เวลาไอหรือความร้อนของน้ำในหม้อนึ่งก็จะได้ขึ้นมา ก็จะ ให้ข้าวได้อ่อนลงง่ายๆนะ ถ้าใส่เป็นก้อนก็ได้แต่ว่ามันจะ นิ่มไม่เสมอกันเนาะทุกคนเนาะ หลายๆคนก็คง เคยทำเนาะ วารุณีก็ไม่ค่อยได้ทำหรอก แต่ครั้งนี้ก็ ต้องทำเนาะไม่มีใครทำ มาดูวิธีการนึ่งข้าวเหนียววารุณีก็ เอาใส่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  ใส่ให้เสร็จ ควันค่ะทุกคน ปกติที่บ้านก็จะเป็น คุณแม่เป็นคนทำนะ วันนี้ก็แบ่งเบาภาระให้คุณแม่สักหน่อยวารุณีก็มาทำเอง เป็นคนดังหมดแล้วทุกคน แล้วก็ปิดฝาไว้นะคะทุกคนรอเวลา อ่ารอเวลา พอข้าวนิ่มได้สักพักหนึ่งข้าวนิ่มอ่อนแล้วก็ มา ทำการเอาไป ใส่กระติบไว้โดยการทำให้อายข้าวมันหมดก่อนเนาะแล้วก็ทำ ขอบคุณนะคะที่รับชมกันนึ่งข้าวของวารุณี